สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ไก่งวงตีกันครับ มันตะหานห้องเหี่ยวอ๋อ ไก่งวงตีกันครับ อืม กัดเนียงแล้วครับนุ่มเนียงแล้ว อ๋อ ไก่งวงตีกันครับ เอาเศร้าตีกันครับ นั่นนะถึกยุ่มเนียงจนแย่เอา ถึกยุ่มเนียงจนยันเบิดครับ เอา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับไก่งวงตีกันครับ บักศิละกับอิปรินาครับ ซื้อไก่งวงครับ ซื้อไก่งวงนะครับ ว่าเป็นซื้อคนครับนี่ อ๋อตีกันแล้วครับ อ๋อ อ๋อ อืม จัดกันครับจัดกันครับ ตีกันเนาะ ฮานทุกนั้นก็บ่แม่นเป็นกรรมการเนี่ย เสาเสาเสาไป มันเจ็บมันเจ็บ นั่นนั่นเอากันนี้แล้ว สงสัยเป็น ไก่เชิงครับนี่เบิดเบิดตีกันนะแค่มีแต่ ตีกันครับ เนี่ยนะแดงเบิดแล้ว อ๋ออ๋อ เสียงฮานก็เสียงดังเสียงดังดอก <coughs> อ๋อ เกี่ยวคอกันแล้วครับ สมเชิงครับผม อ๋อ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันเจ็บ ห้องอย่างกระดอกกระเดีย บุญไหวบ่ครับพี่น้องบุญไหวบุญไหวดอก นี่ก็บ่เศร้าเทียเบิ้ง พอเออ จิกมือผมอีก อ่ะพอพอพอ อ๋ออ๋อพอพอพอ หนึ่ง พอ อ๋อ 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 จัดกันไปทางนึงเลย นั่นที่ห้องที่อย่าง ส่วนตัวหนึ่ง พอ พอ อือ จัดกันนี้แล้ว โอ้ ผมเปียวซุ่มมาแยกออกก่อนพี่น้อง จะบ่เศร้าดอก ไก่งวงตีกันพี่น้อง มานี่มานี่ มา บุญไว้บุญไว้ดอกพี่น้องมือเนี่ยโอ้ย บาดเบิด พอ จบคลิปครับ โอ้ย